สวัสดีค่ะทุกคน ฝ้ายจาก theALL Bangkok นะคะ ฝ้ายเป็นคริสเตียนมานานแล้วนะคะ ฝ้ายทำงานวงการร้านอาหารเกือบ สิบห้า ปีค่ะทุกคน กฎหนึ่งข้อที่ฝ้ายนำมาจากพระคัมภีร์นะคะ และการสอนของผู้นำ คือการเคารพเชื่อฟังในสิทธิอำนาจ กฎข้อนี้ฝ้ายนำมาใช้ในชีวิตประจำวันฝ้ายและในการทำงานของฝ้ายค่ะ จะเห็นได้ว่าการทำงานเราต้องเจอเจ้านายต่างๆนานาใช่ไหมคะ คนที่ไม่น่ารัก ผู้ร่วมงาน ลูกน้องที่คอยขัดแข้งขัดขา เจอคู่แข่งที่คอยแต่จะโจมตีเราด้วยวิธีที่ไม่ซื่อสัตย์ต่างๆ จะเห็นได้ว่าพระเยซูทรงเรียกเราให้เสียสละ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ยุติธรรมกับเรานะคะในการทำงาน บางทีฝ้ายโดนเจ้านายสั่งงานที่ฝ้ายไม่อยากทำ โดนเจ้านายสั่งงานที่ฝ้ายรู้สึกว่ามันไม่ make sense แต่พระเยซูสอนว่าเราจะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการทำงานค่ะ เราจะต้องใช้หลักการพระเจ้าเสมอนะคะ เมื่อมีความขัดแย้งกับเจ้านาย เราต้องมั่นใจเสมอค่ะว่าพระเจ้าสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างของเราได้เลยนะคะ แม้ว่าในสายตาของมนุษย์ดูแล้วจะเป็นสิ่งที่แย่มากๆ แต่เราต้องตระหนักว่าเราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าค่ะ บางทีนะคะ ฝ้ายทำงานพลาด สถานการณ์ดูเลวร้ายมาก โดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะทุกคน แต่เราต้องมีความเชื่อมั่นเสมอค่ะว่าพระเจ้าจะสามารถช่วยเราได้แน่ๆ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องอธิษฐานเสมอนะคะ ขอพระเจ้าทรงนำการทำงานได้อย่างเต็มที่ ขอที่เราจะเชื่อฟังเจ้านายอย่างสุดจิตสุดใจ แม้บางทีเราไม่เห็นด้วย เราจะต้องยอมเจ้านายค่ะ เพื่อให้ความขัดแย้งสงบลงนะคะ เราจะไม่ตัดสินเบื้องบนค่ะ เพราะเจ้านายของเราจะมีเบื้องบนของเขาตัดสินเขาอยู่นะคะทุกคน กลับมาที่บทบาทการเป็นหัวหน้างานของฝ้ายค่ะ ทุกวันนี้บทบาทการเป็นเจ้านายของฝ้ายก็ได้รับการตอบรับอย่างดีสำหรับพนักงานที่อยู่เบื้องล่างของฝ้ายนะคะ พี่ๆน้องๆเคยได้ยินคำสอนที่พระเจ้าบอกว่าบทบาทการเป็นเจ้านายคำสอนให้เราเปรียบเทียบกับรวงข้าวนะคะ ยิ่งรวงข้าวเต็มเราจะต้องโน้มตัวลงมาไม่ใช่ตั้งตรงค่ะทุกคน ถ้าเราอยากเป็นใหญ่เราจะต้องยอมเอาตัวเองลงมาปฏิบัติผู้อื่นนะคะ ในฐานะหัวหน้างานการปฏิบัติรับใช้ลูกน้องทำได้หลายรูปแบบเลยค่ะ เราจะต้องคิดคำนึงถึงประโยชน์ของลูกน้องอันดับแรกนะคะว่าเราจะช่วยเขายังไงให้เขานั้นได้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงาน ไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้ผลผลิตได้กำไรอย่างเดียวนะคะ การที่เราเป็นตัวอย่างที่ดีคือเราเชื่อฟังเจ้านาย ท่าทีของเรา น้ำเสียงของเราเวลาเราทำงานหรือปฏิสัมพันธ์กับพวกเขา ทำให้เขานั้นเห็นเราเป็นแบบอย่างและเคารพเชื่อฟังเราในที่สุดค่ะ เราจะต้องสร้างลูกน้องให้เขาเก่ง รวมถึงส่งเสริมเจ้านายให้ทำงานอย่างสบายมาก ทั้งหมดทั้งปวงนี้เราทำได้โดยอาศัยหลักการพระเจ้านะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าทุกอย่างเป็นพีระมิดค่ะ พระเจ้าสอนให้เราเคารพสิทธิอำนาจ เจ้านายอยู่สูงสุดค่ะ รองลงมาคือเรา แล้วก็ลูกน้องของเรา ถ้าทุกคนปฏิบัติตามนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีพระพรมากมายในที่ทำงานเหมือนฝ้ายเลยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ พนักงานของฝ้ายเชื่อฟังฝ้ายมากๆเลยค่ะ และฝ้ายก็เป็นที่รักที่เอ็นดูของเจ้านายเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ ช่วงโควิดนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ แล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกๆคนเยอะๆ ทางด้านเรื่องงาน เรื่องการปฏิบัติตัวต่อเจ้านาย การเป็นเจ้านายที่ดี ขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
Preview.